เดี๋ยวขออัดอีกคลิปนะคะ มาให้ดูอีกทีเพราะว่าทางมันเริ่มจะแคบลงเดี๋ยวอีน้องขับรถไม่ค่อยแข็งครับ <laughs> นี่นะจ๊ะฝั่งนู้นก็จะเป็นกำลังใส่ปุ๋ยอยู่นะคะ ก็ทางโซนนี้ส่วนใหญ่ค่ะ ก็จะเป็นโซนที่เน้นทำพันธุ์ที่ไม่ได้ผ่านการเป็นต้นมาก่อน ก็จะเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะคุณภาพแหละ ก็ทุกครั้งที่จะออกเป็นหอมสดทุกครั้งก็ โดยคนที่ซื้อประจำอย่างพ่อค้าแม่ค้า หรือว่าคนที่ซื้อประจำก็จะมาแย่งกันประจำนะคะ โดยโซนเนี้ยนะ เพราะว่าเขาไม่ได้เร่งต้นก่อนค่ะ ก็จะเป็นค่อนข้างเป็นหอมบ้านเหนือที่ค่อนข้างแข็งแล้วก็คุณภาพนะคะ อันเนี้ยแต่ว่าปีนี้พี่หาพันหอมอ่ะต้องบอกเลยว่าปีนี้ทางลับแลเองอ่ะด้วยที่หอมขาดเนาะแล้วก็พันหอมเองอ่ะด้วยราคาที่สูงด้วย แล้วก็ความชื้นค่อนข้างสูงในหอมเพราะอากาศมันชื้นนะฝนตกนะคะทำให้หอมเนี่ยต้องเร่งปลูกไว้เพราะถ้าเก็บไว้นานก็จะเน่ากันซะหมดค่ะก็เลยทำให้รีบปลูก แล้วก็โดยการที่เรารีบปลูกเนี่ยหอมเนี่ยจะขึ้นช้า เพราะว่าหอมเนี่ยโดยปกติอ่ะมันต้องถึงอายุ ถ้ามันแห้งสนิทเนี่ยเขาก็จะโผล่จากฟางไวเนาะแต่อันเนี้ย20 กว่าวันก็จะต้นแค่นี้เอง เพราะว่านั่นแหละค่ะด้วยที่เราต้องเร่งปลูกถ้าปลูกช้าหอมก็จะยิ่งเสียหายไปเรื่อยค่ะทำให้โดยหอมลับแลหน้าแล้งปีนี้ก็โดยอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวแอมเองนะคะ ก็คือว่ามันจะออกไวแล้วก็จะสามารถเก็บนานมากไม่ได้เพราะหอมเนี่ยเร่งปลูกกันไวเพราะโดยปกติลับแลมันจะปลูกมาสักช่วง จะแบ่งออกเป็นสองช่วงหลักๆ ก็คือช่วงประมาณก่อนปีใหม่แล้วก็หลังปีใหม่ใช่ไหมคะหลังปีใหม่จะเป็นโซนบ้านใต้แต่ว่าหลังปีใหม่โซนบ้านใต้เนี่ยจะเก็บได้นานแต่หัวจะไม่ค่อยใหญ่ แต่ว่าปีนี้เร่งปลูกกันหมดแล้วแทบจะหมดแล้วฉะนั้นพันหอมที่จะเก็บไปปลายว่ามันก็ปลายปีหน้านะถึงปีหน้าปลายปีหน้าเก็บได้นานก็จะค่อนข้างมีน้อย ก็ยังไงเดี๋ยวดูสถานการณ์กันอีกทีนะคะ แต่ว่าราคาก็น่าจะยังสูงอยู่นะจ๊ะโอ้พ่อโทษค่ะคุณหนูไม่ได้บอกขอโทษค่ะพ่ออันเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ